สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาไปชม สอง สาขาในโครงการ Branch Standard ค่ะ จัดระเบียบหน้าบ้านให้สะอาดสวยงาม ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ให้พร้อมใช้ค่ะ สาขาที่จะพาไปนะคะก็คือสาขาตลาดห้วยขวาง และสาขาฟอร์จูนทาวน์ค่ะ สอง สาขา Pilot นะคะของบางกะปิโมเดลค่ะ จากทั้งหมด สิบห้า สาขานะคะ ในสำนักงานเขตบางกะปิค่ะ และตอนนี้ค่ะเมย์อยู่ที่สาขาตลาดห้วยขวางแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะเมย์อยู่กับผู้จัดการสาขาตลาดห้วยขวางแล้วค่ะ พี่ต่อคะอ่าเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะพี่ต่อว่า
สวัสดีค่ะ
before ดีกว่า before ก่อนที่เราจะเข้ามาปรับปรุง
ก่อนที่ก่อนที่จะเข้ามาปรับปรุงนะคะ สาขานี้ก็จะมีความเก่ายังเป็นสีมิ้นท์ไฟไม่สว่าง แอร์ไม่เย็น แล้วก็ไม่เป็นระเบียบ
แต่พอทางทีมเข้ามาทำ Branch Standard ให้แล้วค่ะ อะไรเปลี่ยนไปบ้างแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่เปลี่ยนเลยเชื่อว่าไม่ใช่แต่พนักงานนะคะ ลูกค้าทุกคนที่เดินเข้ามาทุกคนว้าว เราเห็นภาพลักษณ์ใหม่ของกรุงไทยมีความทันสมัย สะอาดสว่าง แล้วก็สบายตา เราปรับเปลี่ยนเคาน์เตอร์ ซึ่งเดิมเคาน์เตอร์ high อ่ะจะมีสี่ช่อง เราก็ปรับ low counter มาเชื่อมต่อกับ high counter เลย พนักงานจะทำงานในระนาบเดียวกันหมด ส่งผลให้ในการบริการลูกค้ารวดเร็วขึ้น แล้วก็ลูกค้า พอใจกับ การมาใช้บริการที่นี่ ตั้งแต่มีสาขาสวย เราไม่เคยถูกลูกค้าร้องเรียนเลยในเรื่องของพนักงานน้อย
อืม
แล้วก็ในเรื่องคะแนนความพึงพอใจคะแนน โอ แซด ของเราดีขึ้นตลอด เชื่อว่าพนักงานรู้สึกดีขึ้นนะคะ เพราะว่าบรรยากาศในการทำงานที่ดีขึ้น ก็ส่งผลให้พนักงานสดใส
ถามอีกนิดนึงค่ะ แล้วหลังบ้านที่มีพวกเอกสารเยอะๆ เอกสารหมดอายุ อ่ะ เราจัดการยังไงคะ
โครงการนี้ช่วยสาขาได้เยอะค่ะ พอมีหน่วยงานมา support เรา เราก็เหนื่อยแค่มาจัดการ อันไหนที่ยังไม่ครบกำหนดทำลายเราแยกออกเราก็ส่งคลัง ส่วนอันไหนทำลายเราก็เอาไปกองรวมกันไว้ ซึ่งวันนี้ทำลายไปแล้วประมาณ ห้าร้อย กล่อง แล้วก็รอส่งอีกประมาณ หนึ่งร้อย กล่อง คือพอเราทำโครงการนี้เสร็จเนี่ย พวกเราอ่ะเบาตัวเลย ทุกอย่างเดินหน้ากับการทำ เค พี ไอ กับการบริการลูกค้า เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่ามีอะไรที่เราจะต้องมานั่งจัดเก็บอีก ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณผู้การมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เมย์อยู่กับผู้จัดการสาขา Fortune Town แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้ำผึ้ง
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าผู้จัดการดูทั้งสองสาขาเลยพระรามเก้ากับที่นี่ฟอร์จูนทาวน์พระรามเก้า
กับที่นี่
renovate สวยจึ้งไปแล้ว ที่นี่เข้าโครงการ Branch Standard ค่ะ พี่น้ำผึ้งเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ before and after ของสาขา Fortune Town เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือก่อนที่จะ renovate อะนะคะ สาขานี้เวลาพี่เข้ามามันไฟเนี่ยมันจะ ทึมๆไม่ค่อยสว่างอะค่ะดูไม่ไม่สบายตานะคะหลังจาก renovate แล้วก็คือเข้ามารู้สึกว่าสดใสมากขึ้นมันมันน่าเข้ามากขึ้นคือลูกค้าเขาชอบเวลาเข้ามามันจะสว่าง
มีจุดไหนไหมคะที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนเลย
ก็ประตูทางเข้านะคะเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีติดป้ายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยพอพอปรับปรุงขึ้นมันก็จะดูโล่งดูสบายตาขึ้นแล้วก็จะเป็นฝาผนังก็ก็จะมีการทำความสะอาดแล้วก็น้องเขาก็ทำงานได้ง่ายขึ้นเรื่องการหาเอกสารเรื่องการเก็บเอกสารก็ดูมันเป็นระเบียบมากขึ้นเงี้ยค่ะแล้วก็เคาน์เตอร์ก็จะดูดีขึ้นนะคะเมื่อก่อนจะมีแผ่นกั้นโควิดนะคะก็จะเอาออกมันก็ดูสบายตาขึ้นนะคะ
ค่ะ ขอบคุณผู้จัดการมากเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเมย์อยู่กับผู้บริหารสำนักงานเขตบางกะปิแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปู
สวัสดีค่ะน้องเมย์
ในฐานะที่สำนักงานเขตบางกะปิเป็นโมเดลแรกเลยของโครงการ Branch Standard ค่ะ ท่านเขตเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า before and after ในโครงการ Branch Standard เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำนักเขตบางกะปินะคะถือว่าได้รับโอกาสที่ดีนะคะที่ได้เข้าสู่โครงการ Branch Standard ค่ะก็จากเดิมนะคะสาขาในสังกัดสำนักเขตนะคะพอเราไปตรวจสาขานะคะบางสาขาก็จะมืดทึบนะคะแล้วก็รู้สึกอึดอัดนะคะเวลาลูกค้ามาใช้บริการแต่พอเข้าโครงการ Branch Standard แล้วอะค่ะทำให้สาขารู้สึกว่าโล่งโปร่งนะคะไฟสว่างขึ้นแล้วก็บรรยากาศในการให้บริการเนี่ยดีขึ้นนะคะก็ได้รับความพึงพอใจจากลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
อืม
อีกทั้งพนักงานเองก็รู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นในการให้บริการรู้สึกว่าเขา fresh ขึ้นด้วยค่ะ
อืม ทราบมาว่าค่ะทางพี่ปูมีการทำโครงการ ซี เอส อาร์ ด้วยรวบรวมสิ่งของในสาขาที่ไม่ได้ใช้แล้วไปบริจาคเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นการสะสางทรัพย์สินของธนาคารด้วยนะคะเพราะว่าเราได้มีการปรับพื้นที่ต่างๆนะคะก็พื้นอุปกรณ์สำนักงานหรือว่าโต๊ะเก้าอี้นะคะต่างๆที่ไม่ได้ใช้นะคะเราก็รวบรวมโดยทีมติดตามและ บี อี ค่ะลงช่วยสาขาในการรวบรวมอีกทั้งเนี่ยเราได้ตั้งคณะกรรมการนะคะในการตรวจสอบทรัพย์สินต่างๆเพื่อที่ดูว่าทรัพย์สินไหนยังคงมีทรัพย์สินไหนมีการสูญหายเพื่อให้ทำให้ถูกระเบียบของธนาคารค่ะ
ขั้นตอนในการทำใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานค่ะก็จะประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะในการลงก็จะมีสาขาตลาดห้วยขวางนะคะสาขาฟอร์จูนสาขาเพชรบุรีตัดใหม่นะคะที่เราได้มีการรวบรวมทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้ค่ะพร้อมกับดูว่าทรัพย์สินอันไหนที่ใช้ได้อันไหนที่ใช้ไม่ได้นะคะอันไหนที่ใช้ได้แล้วก็มีมูลค่าทรัพย์สินเหลือหนึ่งบาทนะคะเราก็มีคณะกรรมการเพื่อจะให้บริจาคค่ะ
ค่ะ และทรัพย์สินที่เราตรวจสอบมาแล้วว่าบริจาคได้มีอะไรบ้างคะ และเอาไปบริจาคที่ไหนคะ
ค่ะก็มีส่วนมากจะเป็นโต๊ะค่ะแล้วก็มีเก้าอี้นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์
อืม
หรือบางสาขามีกล้องถ่ายรูปของสินเชื่อที่สมัยเก่านะคะที่เราในพื้นที่ของเรานะคะมีโรงเรียนค่ะอิสลามสันติชนนะคะซึ่งเป็นลูกค้าของกรุงไทยลาดพร้าวร้อยสองค่ะ
อืม
ตรงนี้รับบริจาคของธนาคารนะคะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่เราได้ทำ ซี เอส อาร์ ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็สิ่งของเหล่านี้นะคะ ก็ถึงไม่มีประโยชน์ในสาขาแล้ว แต่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับท่านอื่น ๆ ได้ โดยเฉพาะโรงเรียนเป็นสื่อการเรียนรู้ได้ดีเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณพี่ภูมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และหลังจากนี้นะคะ สาขาอื่น ๆ โดยเริ่มจากในสำนักงานเขตบางกะปิก่อนค่ะ ต้องจัดระเบียบสาขานะคะ ด้วยตนเองให้เป็นไปตามโครงการ Branch Standard ค่ะ และเทปหน้านะคะ จะพาไปชมสาขาไหนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ